โปรดใส่ใจสักนิดเพื่อชีวิตชีวา
ช่วงสุขภาพดีมีสุข ร่วมสร้างสุขภาพดีโดย เฟอร์เมนเต้คอมบูชา Sparkling Vinegar Tea ลักยิ้ม ลูกอมสมุนไพรผสมกระชาย
กลับเข้ามาสู่รายการชีวิตชีวาช่วงคุยกับหมอนะคะ วันนี้เรามาความรู้จักและทำความเข้าใจกันกับโรคที่เกี่ยวกับมดลูกของผู้หญิงนี่แหละค่ะ ว่ามันมีปัญหาอะไรอย่างไรสาเหตุมาจากอะไร มีวิธีการดูแลป้องกันและแก้ไขได้อย่างไรบ้างนะคะ เราได้รับเกียรติจากอาจารย์ประจำภาควิชาสูติศาสตร์นรีเวชวิทยาจากคณะแพทยศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยแพทย์หญิงจาริกาวัตราเศรษฐ์ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์ค่ะเรื่องมดลูกนี่โอ้โหคุยกันไปนะคะกับเพื่อน10คนนะ อย่างน้อยครึ่งหนึ่ง ตัดไปแล้ว แต่ก็อาจจะวัยหนึ่งด้วยเนาะอาจจะอายุหนึ่งนะคะอาจารย์มดลูกมันมีปัญหาอะไรอย่างไร ที่ได้ยินมากๆก็คือส่วนมากคือมีเนื้องอกแล้วต้องตัดมดลูกทิ้ง
ค่ะสำหรับภาวะเนื้องอกกล้ามเนื้อมดลูกอะค่ะที่เราพบกันบ่อยที่เราพูดกันว่าเนื้องอกมดลูกเนี่ยส่วนใหญ่จะหมายถึงเนื้องอกกล้ามเนื้อมดลูกค่ะ
ค่ะ เนื้องอกกล้ามเนื้อมดลูกมันมีเนื้อมีกล้ามเนื้ออย่างเงี้ยเหรอคะอาจารย์
คือตัวมดลูกเนี่ยตัวมันเองเนี่ยเป็นกล้ามเนื้อค่ะแต่ว่ามันอาจจะมีชั้นเยื่อบุโพรงมดลูกกล้ามเนื้อมดลูกปัญหาก็คือตัวกล้ามเนื้อเซลล์กล้ามเนื้อมดลูกค่ะบางเซลล์เนี่ยมันเกิดความผิดปกติเกิดขึ้นแล้วเกิดการแบ่งตัวเยอะๆเยอะๆเข้าก็กลายมาเป็นเนื้องอกกล้ามเนื้อมดลูกค่ะ
ค่ะ เซลล์ความผิดปกติในกล้ามเนื้อซึ่งมีสาเหตุไหมคะมันทำไมถึง
ใช่ ไม่ เราณปัจจุบันเรายังไม่สามารถหาสาเหตุที่ชัดเจนได้ค่ะว่าเอ๊ะทำไมมันถึงผิดปกติเราพบว่ามันเป็นภาวะที่พบบ่อยอย่างที่บอกว่าเมื่อกี้บอกว่าครึ่งนึงบอกตัดมดลูกไปแล้วใช่ไหมคะก็ต้องบอกว่า
อ๋อ โอ้ค่ะเพื่อนอะ
จริงๆแล้วมันพบมากในวัยเจริญพันธุ์คือวัยที่ยังมีฮอร์โมนเหตุผลในการที่ตัวเนื้องอกเนี่ยมันเติบโตเนี่ยก็เพราะว่ามันได้รับฮอร์โมนเข้าไปกระตุ้นค่ะซึ่งก็เป็นฮอร์โมนเพศหญิงของเราที่ผลิตจากรังไข่เราเนี่ยแหละมันไม่ได้เป็นมะเร็งนะคะแต่ว่ามันกระตุ้นให้มันโตขึ้นได้
อ๋อ ค่ะ ค่ะ อ
ซึ่งโดยปืกติเราก็พบว่าโอเคเนื้องอกกล้ามเนื้อมดลูกเนี่ยมันอาจจะพบบ่อยขึ้นตามอายุที่เพิ่มขึ้นช่วง
ม
30-50 จะเป็นช่วงที่เจอได้บ่อยค่ะแล้วก็
อ
เจือได้บ่อยจริงๆประมาณสัก3ใน7
ม
3-7 คนใน10 คนเนี่ยก็จะพบเนื้องอกกล้ามเนื้อมดลูก
โอ้ 30%
ประมาณ 30-70% เลย
ถึง7 ถึง 70%
ใช่ค่ะ
แต่ก็จริงเนาะถามใครใครเนี่ยวัยพี่นะมาแล้วตัดแล้วตัดแล้วคือแต่มันก็แปลกอย่างหนึ่งคือคนได้ใช้กับคนไม่ได้ใช้ก็ตัดเหมือนกันนะอาจารย์
ใช่
<chuckles> มันเกี่ยวไหมกับการได้ใช้งานนี้อย่าไปคิดอะไรทะลึ่งนะดิฉันหมายถึงว่าได้ตั้งท้องหรือว่ายังไม่ได้ตั้งท้องอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆก็คือสามารถเจอได้ทั้งคนที่ไม่เคยตั้งครรภ์และตั้งครรภ์เจอได้หมดเลยค่ะจนกระทั่งเราหมดประจำเดือนนั่นแหละค่ะตัวเนื้องอกกล้ามเนื้อมดลูกก็จะไม่ค่อยมีก้อนที่เกิดใหม่และรวมถึงก้อนเก่าๆที่เรามีอยู่ก็จะไซส์เล็กลงด้วย
ค่ะ อืม อ๋อที่เขาบอกว่ารอให้มันหมดวัยทองแล้วมันจะฝ่อไปเองอะไรอ่ย่างเงี้ยใช่ไหมเพราะไม่มีฮอร์โมนไปกระตุ้นมัน
ใช ค่ะใช่ ใช่ค่ะ
นั่นเอง
ถ้าสมมติเราไม่ได้ผ่าตัดอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เรารอจนถึงหมดประจำเดือนเนี่ยอาการทุกอย่างมันก็จะไม่มีประจำเดือนก้อนมันก็จะเล็กลงอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเดี๋ยว
แต่ก็อาจจะไม่ถึงกับหายไปนะคะ
ค่ะค่ะทีนี้กลับมาเรื่องสาเหตุอาจารย์บอกว่ายังไม่ชัดเจนทีนี้มันก็จะมีกินอันนั้นมันเป็นฮอร์โมนเพศหญิงมันจะกระตุ้นทำให้ฮอร์โมนมากแล้วจะเป็นเนื้องอกน้ำเต้าหู้ น้ำมะพร้าวอะไรอะไรก็ตามที่เป็นฮอร์โมนเพศหญิงมันจริงไหมคะอาจารย์
คือจริงๆก็ต้องบอกว่ามันมีข้อมูลที่พยายามที่จะมาดูว่าเอ๊ะมันมีอาหารตัวไหนหรืออะไรที่มาสัมพันธ์กับพวกเนื้องอกตรงนี้หรือเปล่าอะค่ะอย่างเช่นเมื่อกี้บอกว่าพวกน้ำเต้าหู้พวกผลิตภัณฑ์ที่แบบมาจากถั่วเหลืองเนื้อแดงก็จะมีข้อมูลที่ไปในทางที่ว่าเฮ้ยมันอาจจะสัมพันธ์กับเนื้องอกกล้ามเนื้อมดลูกที่เพิ่มมากขึ้นแต่บางงานวิจัยก็จะบอกว่าเอ้ยไม่ได้เกี่ยวกันบางงานวิจัยก็จะบอกว่า
อ่าค่ะ ค่ะ ถั่วเหลือง ค่ะ
ไอภาวะที่เราวิตามินดีต่ำหรือว่าการกินผักผลไม้ที่น้อยอะค่ะก็อาจจะสัมพันธ์กับภาวะเนื้องอกกล้ามเนื้อมดลูกแต่ว่าถามว่ามันเป็นตัวบ่งชี้เลยไว้ว่าจะต้องมีเนื้องอกกล้ามเนื้อมดลูกในคนไม่กินผักอันนี้ก็ยังไม่ได้เป็นถึงขนาดนั้นค่ะ
อา ค่ะ แปลกนะอาจารย์เพราะว่าคนเป็นเยอะมากไม่มีการเก็บข้อมูลที่แบบเป็นเรื่องเป็นราวเป็น
คือจริงๆต้องบอกว่าเขาพยายามเก็บค่ะแต่ว่าด้วยความที่มันเป็นเรื่องของอาหารนะทุกคนมันกินอาหารได้หลากหลายเราไม่สามารถว่าบ่งบอกว่าอันนี้มันเป็นเพราะอาหารตัวไหน
แบบ เออ มันหลากหลายเออมันเก็บยาก ทีนี้เวลาเกิดเนี่ยมันมีจุดที่มันเกิดอย่างตัวพี่เองอะเคยเกิดเนื้องอกนอกมดลูก แล้วก็อีกรอบหนึ่งมาเจอในมดลูกคือมันจะเกิดได้หลายที่เหรอคะอาจารย์
ค่ะก็คือต้องบอกว่าโดยปกติเนี่ยเนื้องอกกล้ามเนื้อมดลูกมันขึ้นได้หลายตำแหน่งส่วนใหญ่จะขึ้นใกล้ๆกับมดลูกก่อนนะคะว่า
ค่ะ
ขึ้นในกล้ามเนื้อมดลูกแต่เบียดเข้าไปในโพรงมดลูก
อ๋อมีโพรงมดลูกมาอีก
ขึ้นในกล้ามเนื้อมดลูกแต่ออกไปได้ข้างนอกอย่างเงี้ยค่ะแต่ถามว่าในช่องท้องบางทีก็เกิดขึ้นได้นะคะแต่ว่าโอกาสในการเกิดน้อยส่วนใหญ่จะเกิดใกล้ๆตัวมดลูกมากกว่า
อา ออกไปข้างนอก อ๋อ เพราะว่า
เพราะว่ามันเป็นเนื้องอกของกล้ามเนื้อมดลูกดังนั้นมันก็จะยืดออกมาจากตัวกล้ามเนื้อมดลูกอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าในบางครั้งถ้ามันมีเซลล์ที่หลุดไปอยู่ในช่องท้องอย่างเงี้ยมันอาจจะงอกขึ้นมาในช่องท้องบางคนเป็นปูดออกข้างนอกบางคนอยู่ในกล้ามเนื้อบางคนปูดเข้าในอันนี้บอกไม่ได้แต่ละคนไซส์ใหญ่ไม่เท่ากันอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็
อ๋ออ๋อค่ะ อืม ค่ะ
บอกไม่ได้ว่าปัจจัยไหนกันแน่
แล้ววิธีการรักษาต่างกันไหมคะอาจารย์เกิดแต่ละที่แต่ละทางเนี่ยค่ะ
ก็วิธีการรักษาเนี่ยมันจริงๆแล้วก็คือในแง่ของการรักษาเนื้องอกเนี่ยค่ะก็ขึ้นอยู่กับตำแหน่งของเนื้องอกและอาการค่ะต้องบอกว่าบางคนโชคดีค่ะเราเป็นคนที่มีเนื้องอกแต่เราไม่มีอาการอะไรเลย
อืม เฮ้ยแต่พี่เป็นคนหนึ่งตอนที่มีเนื้องอกนอกมดลูกไม่มีอาการเลย
ค่ะ
รู้เพราะว่านอนซิตอัปแล้วคลำท้องแล้วมันทำไมมันปูดแข็งๆอย่างงี้ไปอัลตราซาวด์อุ๊ยเนื้องอกอาค่ะ
เนื้องอกมา <laughs> ใช่ค่ะถ้าสมมติว่าในกรณีที่เราไม่มีอาการแล้วก้อนเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะเราก็อาจจะไม่ได้จำเป็นต้องผ่าตัดอะไรเลยก็ได้เราแค่เฝ้าติดตามไปดูเรื่อยๆว่ามันโตขึ้นหรือเปล่าหรืออะไรแบบนี้แต่ในกรณีที่โอเคไม่มีอาการแต่ว่าเอ้ยคลำได้ก้อนก้อนค่อนข้างใหญ่แล้วรู้สึก
อ๋อ อ๋อ 11เซนค่ะ
ใช่อึดอัดแน่นท้องอันนี้ก็อาจจะเป็นหนึ่งในข้อบ่งชี้ในการผ่าตัดหรือของบางคนไปกดเบียดอวัยวะข้างเคียงทำให้เกิดปัสสาวะบ่อยทำให้อุจจาระลำบากอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะเป็นข้อบ่งชี้ในการผ่าตัดเพราะว่ามันไม่มียาอะไรที่จะทำให้ก้อนมันยุบหายไปได้แต่ถ้าสมมุติว่าอาการของเนื้องอกกล้ามเนื้อมดลูกเนี่ยเป็นประจำเดือนมามากอันนี้อาจจะมียาที่พอจะช่วยลดประจำเดือนมามากได้แต่มันก็ไม่ได้ลดไซส์ก้อนอย่างเงี้ยค่ะ
อา อืม อ๋ออะงั้นเดี๋ยวพักครู่หนึ่งค่ะอาจารย์พูดถึงว่าวิธีการรักษาจะกำจัดเจ้าเนื้องอกเนี่ยไม่มีวิธีอะไรนอกจากตัดมันออกทีนี้วิธีการตัดมันก็จะมีหลายวิธี เดี๋ยวให้อาจารย์เล่าอาจจะได้แบ่งปันประสบการณ์ให้ท่านผู้ชมได้รับทราบด้วยพักครู่หนึ่งกันละกันเดี๋ยวกลับมาติดตามรายการชีวิตชีวากันต่อค่ะ
แบ่งปันให้คนทุกคน โปรดใส่ใจสักนิด ชีวิตนั้นมีความหมาย โป ใส่ใจสักนิดเพื่อชีวิตชีวา